เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมจังหวัดฉะเชิงเทราเดินหน้าติวเข้มสถานประกอบการในยามค่ำคืนตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติให้ดำเนินการปราบปรามและหยุดยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสามารถลดผลกระทบที่ก่อให้เกิดปัญหาความเดือดร้อนแก่ประชาชนและโครงการ Campus Safety Zone จัดระเบียบสังคมโดยรอบสถานศึกษาเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กและเยาวชนเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุขต่างๆรวมถึงให้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังโดยมีนายปริญญาพล อุทรยพรป้องกันจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยนายจรัญหลายมณีปลัดป้องกันอำเภอเมืองฉะเชิงเทราและกำลังเจ้าหน้าที่กอรมน ตำรวจและฝ่ายปกครองได้ร่วมกันออกตรวจสถานประกอบการ 5 แห่งภายในตัวเมืองฉะเชิงเทราเพื่อขอดูใบอนุญาตสถานประกอบการ การจำหน่ายสุรา การตรวจหาสารเสพติด การตรวจบัตรประชาชน การห้ามเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีเข้าใช้บริการ และการปิดบริการต้องตรงต่อเวลาที่กฎหมายกำหนดทั้งนี้ยังพบกับสถานประกอบการหลายแห่งยังคงละเมิดมาตรการทางกฎหมายที่ไม่เข้มงวดกับผู้มาใช้บริการทางเจ้าหน้าที่จึงได้ดำเนินการแจ้งเตือนและเปรียบเทียบปรับตามกฎหมายแต่หากยังพบการกระทำผิดซ้ำอีกสถานประกอบการนั้นๆอาจถูกสั่งให้ปิดกิจการเหมือนเช่นร้านวิปผับซึ่งถูกสั่งปิดกิจการเป็นเวลา 5 ปีเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก้องเกียรติพุทธิรังสีมาข่าวภาพศูนย์ข่าวภาคตะวันออก 13 สยามไทยรายงานจากจังหวัดฉะเชิงเทรา นางธัญลักษณ์สุขเจริญอายุ 30 ปีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวทีมข่าวรอบรั้วภูธรว่าเป็นครูประจำศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเมืองปราจีนบุรีโดยเมื่อวันศุกร์ที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ 16 นาฬิกาได้ขับรถเก๋งสีขาวยี่ห้อมาสด้าหมายเลขทะเบียน 3475 กรุงเทพมหานครไปจอดทานข้าวพร้อมกับเพื่อนครูรวม 3 คนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในซอยวัดแจ้งตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองปราจีนบุรีขณะที่กำลังนั่งรับประทานอาหารได้ยินเสียงปืนดังขึ้นและรถของตนเองเหมือนถูกทุบจึงพากันหันไปมองพบว่ารถเป็นรอยโดนกระสุนปืนเป็นรูขนาดใหญ่ประมาณ 1 นิ้วจำนวน 1 นัดหัวกระสุนฝังคาในฝาประตูรถเก๋งเบื้องต้นจึงโทรแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ตำรวจเบอร์ 191 หลังจากนั้นจึงไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองปราจีนบุรีไว้เป็นหลักฐาน ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งว่าน่าจะเป็นทหารยิงปืน แต่ในส่วนตัวเองแล้วคิดว่าไม่น่าจะใช่ เนื่องจากในค่ายทหารที่จะฝึกซ้อมยิงปืนนั้น มีคูคันดินมิดชิดปลอดภัย และตำรวจก็ไม่ได้เรียกสอบสวนอะไรอีกเพิ่มเติมจนถึงตอนนี้ จึงได้มีการร้องทุกข์ผ่านสื่อในการเตือนภัยประชาชนเป็นอุทาหรณ์
เราใช้เราแค่อยากให้เขารู้ว่ามันไม่ดีนะยิงปืนถ้าเกิดมันโดนคนมันจะอันตรายขนาดไหนถึงแก่ชีวิตกันได้ วันนั้นก็เกือบโดนคนนะคนก็เดินผ่านไปอยู่
มานิสนับบุญข่าวภาพ ศูนย์ข่าวภาคตะวันออก 13 สยามไทย รายงานจากจังหวัดปราจีนบุรี ที่สำนักงานนายจิรวุฒิสิงห์โตทอง ตำบลหนองอีลุน อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี นายคทาวุฒิสังคมาศ ประธานชมรมผู้นิยมพระเครื่องชลบุรี พร้อมด้วยนายชูชนะชัยสวัสดิ์ รองประธานชมรมและสมาชิกชมรม เข้าพบนายจิรวุฒิสิงห์โตทอง อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพื่อเข้าปรึกษาขอคำแนะนำ หลังจากได้รวบรวมสมาชิก จัดตั้งชมรมผู้นิยมพระเครื่องชลบุรีขึ้นมา โดยมีสมาชิกทั้งในชลบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง เข้าร่วมชมรมเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังได้มีการเชิญนายจิรวุฒิสิงห์โตทอง อดีตเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เข้ามาเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของชมรม ซึ่งนายจิรวุฒิเองก็ยินดีตอบรับเข้าเป็นที่ปรึกษาของชมรมทันที เพราะเห็นว่าเป็นการให้ความรู้เรื่องพระที่มีผู้นิยมอยู่เป็นจำนวนมาก สำหรับชมรมพระเครื่องชลบุรีได้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้กับผู้นิยมสะสมพระและผู้ที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องพระ โดยเฉพาะพระเครื่องของจังหวัดชลบุรี โดยส่วนใหญ่แล้วทางชมรมผู้นิยมพระเครื่องชลบุรีจะทำการแนะนำให้ความรู้เมื่อมีผู้มาสอบถาม ก็จะมีผู้ให้ความรู้ในแต่ละสายพระทำการตอบและแนะนำให้กับผู้ที่สอบถามมา โดยไม่หวงความรู้ที่ตนเองสะสมมา เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน นับว่าเป็นการเปิดตัวของชมรมผู้นิยมพระเครื่องจังหวัดชลบุรีอีกทางหนึ่ง รุ่งรัตน์สุบินตันข่าวภาพ ศูนย์ข่าวภาคตะวันออก 13 สยามไทย รายงานจากจังหวัดชลบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีเหตุคนร้ายบุกงัดห้องพักเลขที่ 2/264 ซอยมาบยางพร 27 หมู่ 3 ตำบลมาบยางพร อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ซอยดังกล่าวอยู่ห่างจากถนนสายสะพาน 4 มาบยางพร ลึกเข้าไปประมาณ 500 เมตร ห้องพักเป็นห้องแถวชั้นเดียว และมีผู้พักอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ในที่เกิดเหตุพบร่องรอยการงัดหูคล้องกุญแจขาด ลูกกุญแจยังคงติดอยู่กับประตูอีกด้าน ภายในห้องพัก สิ่งของโดนคนร้ายรื้อค้นกระจัดกระจายทั่วห้องสอบถามนางสาวทองฤทธิ์ สงวนนามสกุล อายุ 28 ปี เป็นเจ้าของห้องให้การว่า ตนเองพักอยู่ห้องดังกล่าวกับแฟนมาหลายเดือนแล้ว และเคยถูกงัดห้องไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตนและแฟนได้เลิกงาน พอกลับมาถึงห้องกลับพบว่าถูกงัดครั้งนี้เป็นครั้งที่2คนร้ายได้นำเอาทรัพย์สินไปบางส่วนและพระเครื่องที่ตนได้เตรียมไว้แจกผู้ที่มาร่วมทำบุญกฐินสามัคคีได้หายไปกว่า100 องค์ตนได้แจ้งเจ้าของห้องพักให้ช่วยเพิ่มความรักษาความปลอดภัยให้มากขึ้นอีกทั้งเสนอให้ช่วยติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อเป็นการป้องกันเหตุซ้ำซ้อนสุวิทย์ ภักดีข่าวภาพศูนย์ข่าวภาคตะวันออก13สยามไทยรายงานจากจังหวัดระยอง
ชาวบ้านร้องทุกข์หนักน้ำประปาไม่ไหลเนื่องจากการทำถนนจากแขวงทางหลวงจังหวัดกระบี่ มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนชาวบ้านในเขตตลาดคลองท่อมจังหวัดกระบี่มาหลายสัปดาห์ผู้สื่อข่าวได้ลงไปสอบถามนายสุริยะป้านนาคผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาคลองท่อมถึงรายละเอียดปัญหาที่ประปาไม่ไหล บางครั้งก็มาน้อยจนไม่สามารถอุปโภคบริโภคได้ซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังมาหลายสัปดาห์ได้กล่าวกับทีมงานรอบรั้วภูธรของเราว่าเนื่องจากระยะนี้จากการแขวงการทางจังหวัดกระบี่ได้มีงบประมาณขยายผิวการจราจรและก่อสร้างท่อระบายน้ำและทางเท้า ทำให้มีผลกระทบกับท่อจ่ายน้ำประปาซึ่งอยู่ในเขตทางหลวงต้องรื้อย้ายท่อประปา และควบคุมกับการก่อสร้าง ทางการประปาจึงจำเป็นที่จะต้องหยุดจ่ายน้ำประปาชั่วคราวเป็นประจำตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 19:00 น.ซึ่งทำให้น้ำประปา ไม่ไหลบริเวณตั้งแต่สำนักงานเทศบาลคลองท่อมใต้ ตำบลห้วยน้ำขาว ตำบลคลองพลพัฒนาและตำบลคลองพล จึงประกาศให้ผู้ที่ กระทบผู้ที่ใช้น้ำประปาได้เก็บน้ำสำรองขังไว้ใช้ในเวลาช่วงดังกล่าวทีมข่าวรอบรั้วภูธร13สยามไทยจังหวัดกระบี่รายงาน ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสตูลนายสรเดชสุนทรรชุนรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานการจัดการประชุมและจัดกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาส เฉลิมพระเกียรติพระชนมมายุ 88 พรรษา 5 ธันวาคม พ.ศ. 2558 ด้วยกระทรวงมหาดไทยแจ้งให้จังหวัดสตูลให้เตรียมจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติโดยให้จังหวัดจัดทำข้อมูลและเส้นทางจักรยานรวมทั้งแผนผังจุดที่ตั้งติดป้ายประชาสัมพันธ์และจัดเตรียมกิจกรรมเสริมต่างๆพร้อมรายงานผลและเตรียมรายงานให้กระทรวงมหาดไทยได้รับทราบสำหรับการจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ชื่อว่า Bright for That รวมใจให้เป็นหนึ่งบอกรักพ่อหลวงให้ก้องโลกด้วยพลังและความสามัคคีของคนไทยทั้งชาติ ทีมข่าวรอบรั้วภูธร13สยามไทย รายงาน กระทรวงแรงงานเปิดศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์แบบบูรณาการกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องโดยตั้งรถแมพ3ระยะในการแก้ไขปัญหาพร้อมตั้งคณะการทำงานเป็น2คณะและคณะติดตามรายงานผลแก้ไขปัญหาทุกสัปดาห์ หม่อมหลวงปุณฑลิกสมิติปลัดกระทรวงแรงงานเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานเพื่อรวบรวมและหาข้อมูลเสนอต่อกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมตั้งคณะกรรมการทำงานเป็น2คณะและติดตามการทำงานและรายงานผลการปฏิบัติงานทุกสัปดาห์ เบื้องต้นกำหนดรถแมพเป็น3ระยะในการ ทำยุทธศาสตร์และ แผนการปฏิบัติงานคือ 1. ระยะเร่งด่วนตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม จัดทำแผนและร่างการแก้ไขปัญหาระดับจังหวัดเร่งพิสูจน์สัญชาติต่างๆ ตรวจบังคับ และใช้กฎหมายและบทลงโทษ 2. ระยะกลาง ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม พ.ศ. 2559 ตรวจบูรณาการและการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นในจังหวัดและจัดทำแผนงานตรวจเป็น3ระยะยาวตั้งแต่เดือน มีนาคมถึงเดือนกันยายน ควบคุมบริษัทจัดหางานนายหน้าส่งเสริมการเข้าโรงงานโดยรัฐบาล เบญจมาศอักษรนิตทีมข่าวรอบรั้วภูธร13สยามไทยรายงาน พลโทเทพพงษ์ทิพย์จันทร์แม่ทัพภาคที่1วางพานพุ่มสักการะพระอนุสาวรีย์จอมพลสมเด็จพระบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถเนื่องในวันสถาปนาค่ายจักรพงศ์ครบ 96 ปีและเป็นการที่รำลึกถึงจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถผู้ทรงสถาปนาค่ายจักรพงศ์ หลังเสร็จพิธีวางพานพุ่มสักการะพระอนุสาวรีย์ได้ขึ้นแท่นให้กำลังใจกำลังพลและทำความเคารพจากนั้นเข้าพักผ่อนที่ห้องรับรองโดยมีพลตรีประวิตรฉายาบุตรผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 12 พร้อมด้วยนายอุกฤษ พึ่งโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีให้การต้อนรับและเข้าร่วมพิธีสงฆ์ณห้องประชุมใหญ่ตึกกองบัญชาการกรมมณฑลทหารบกที่ 12 หลังเสร็จพิธีพลโทเทพพงษ์ได้พบปะทักทายกับนายทหารระดับสูงของมณฑลทหารบกที่ 12 พร้อมด้วยคณะแม่บ้านที่คอยให้การต้อนรับและมอบของเป็นที่ระลึก ชนพลติบันกนกวรรณหนุ่มประเสริฐทีมข่าวรอบรั้วภูธร13สยามไทยรายงาน
จับตาเฒ่าหื่นข่มขืนเด็กอายุ 11 ขวบซึ่งพิการทางสมองและเป็นใบ้วันที่ 18 ตุลาคม 2558 พันตำรวจโทชัยวัฒน์นันทเสนาพนักงานสอบสวนชำนาญการสภ.ละหารทรายได้รับแจ้งจากกำนันทิติวัฒน์พรพิรสกุลกำนันตำบลสำโรงใหม่ว่ามีเด็กถูกข่มขืนจึงเดินทางไปพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจกำนันชุดชคบหมู่บ้านร่วมกันไปจับกลุ่มผู้ต้องหาซึ่งกำลังหลบหนีได้ที่บ้านน้อยหนองว่าหมู่ 8โดยที่เกิดเหตุเป็นบ้านเลขที่ 45 หมู่ 8 ตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์เป็นบ้านที่เด็กหญิงเอนามสมมุติพักอยู่กับ ตายายนายจันวันเมืองอายุ 63 ปีได้ไปนั่งดื่มเหล้ากับตาบุญซึ่งเป็นตาของเด็กหญิงเอพอเริ่มเมานายจันก็ได้แอบไปข่มขืนเด็กหญิงเอโดยผู้เป็นตาไม่เห็นจากนั้นนายจันก็ได้หายไปจนตาบุญมาเห็นหลานสาวซึ่งมีเลือดออกที่บริเวณอวัยวะเพศก็ตกใจและไปแจ้งความกับนายประสิทธิ์ศรีกิมแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ตำบลสำโรงใหม่จึงได้ไปแจ้งกำนันและเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจโทสมเจตสนใหม่ร้อยเวรสภ.ละหารทรายดังกล่าวตรวจเช็คประวัติพบว่านายจันวันเมืองอยู่บ้านเลขที่ 125 หมู่ 9 ตำบลหล่มสักอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำคดีข่มขืนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ จึงได้นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนและส่งตัวเด็กหญิงเอไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลละหารทรายต่อไปพิชยาภายุวกนิษฐ์ถ่ายภาพภัทรพงษ์ช้างเขียวทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดบุรีรัมย์รายงาน ร้องนายกรัฐมนตรีผู้ว่าจังหวัดอุดรธานีและผู้การใช้อำนาจมิชอบการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการโตโยต้ามอเตอร์สปอร์ต 2015 ยังไม่จบหลังจังหวัดสั่งระงับล่าสุดมีผู้ทำหนังสือร้องเรียนถึงสำนักนายกรัฐมนตรีและผู้ตรวจการแผ่นดินให้ตรวจสอบการใช้อำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีว่าลุแก่อำนาจสร้างความเสียหายแก่ภาพลักษณ์ของเศรษฐกิจผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดอุดรธานีว่าถึงแม้การจัดรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการโตโยต้ามอเตอร์สปอร์ต 2015 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 ตุลาคม 2558 ที่บริเวณสนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานีจังหวัดได้มีการสั่งระงับการแข่งขันรถยนต์ดังนั้นในนามของประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีจึงอยากให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการใช้อำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดว่าเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบ ลุแก่อำนาจสร้างความเสียหายแก่ภาพลักษณ์ของเศรษฐกิจและบิดเบือนประกาศคณะคสช.อันจะสร้างความสงสัยและความเกลียดชังของการทำงานของคณะคสช.ต่อประชาชนทั่วไปทั้งนี้ให้พิจารณาบุคคลที่เหมาะสมและมีประสบการณ์ในเข้าใจบริบทในการทำงานและเป็นผู้นำของเมืองขนาดใหญ่ทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมมาบริหารแทนเพื่อความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจสังคมของศักดิ์ศรีจังหวัดอุดรธานีและความปกครองปรองดองตามนโยบายของรัฐบาลต่อไป ธวัชชัยขันธชาข่าวภาพ ทีมข่าวรอบรัวภูธรจังหวัดอุดรธานี รายงาน นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ออกค่ายสร้างฝายชะลอน้ำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ 17 ตุลาคม 2558 เวลา 9 นาฬิกา นักศึกษาของชมรมคนรุ่นใหม่ใส่ใจสังคม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กว่า 100 คนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ร่วมกับชาวบ้านและข้าราชการองค์การบริหารส่วนตำบลโคกว่าน ช่วยกันทำฝายชะลอน้ำในป่าเขตชุมชนโคกว่าน เนื้อที่กว่า 800 ไร่ โดยช่วยกันขุดวางกระสอบทรายวางล้อรถยนต์ เพื่อเป็นการชะลอน้ำให้ผืนป่า ซึ่งทางชมรมได้จัดให้มีการออกค่ายปีละ2 ครั้ง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีนายจักรพงษ์หงส์วิเศษ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกว่าน และชาวบ้านตำบลโคกว่านให้การต้อนรับ และร่วมทำฝายชะลอน้ำในครั้งนี้ด้วย พิชยาภายุวกนิษฐ์ถ่ายภาพ ภัทรพงษ์ช้างเขียว ทีมข่าวรอบรัวภูธร 13 สยามไทยจังหวัดบุรีรัมย์รายงาน